สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม เช่นเคย เฮง เฮงบอลเต็ง วันนี้จะมาวิเคราะห์บอล ในวันที่ 13 มกราคม 2565 มีทั้งหมด 4 คู่ด้วยกัน มาเริ่มกันที่คู่แรก ลิเวอร์พูลปะทะอาร์เซนอล คิกออฟเวลา 02:45 น.คู่ที่ 2 แอตมาดริด ปะทะบิลเบา คิกออฟเวลา 02:00 ตรง คู่ที่ 3 นาโปลี ปะทะฟิออเรนติน่า คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรง และคู่สุดท้าย เอซีมิลาน ปะทะเจนัว คิกออฟเวลา 03:00 ก่อนที่จะไปพบกับการวิเคราะห์บอลของเฮงในวันนี้ เรามาดูผลงานของเฮงเมื่อวานกันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันที่ผลวิเคราะห์บอลของเฮงในวันที่ 12 มกรากันนะครับ วันที่ 12 มกราเฮงให้ไปทางด้าน AC เวนิสบุกบ้านอตาลันตา แต่แพ้ไปนะครับ แพ้ทั้งราคาแพ้ทั้งสกอร์เลยนะครับ ส่วนต่อมา เรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาเฮงให้ไปที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดแต่ก็เสมอในเวลาไปด้วยสกอร์ 2-2 และไปชนะนอกเวลาอีก 1 ลูก เป็นทางเรอัลมาดริดที่ชนะไปแต่ว่าแพ้ราคาไปนะครับ ถัดมาสเปอร์เจอเชลซีคู่นี้กินไปนะครับ กินสเปอร์ในบ้านไปด้วยสกอร์ 0-1 และสุดท้ายอินเตอร์มิลานกับยูเว่เป็นทางอินเตอร์มิลานที่เอาชนะนอกสกอร์ไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 แต่แพ้ในเวลาไปด้วยสกอร์ 1-1 นะครับ ถือว่าแพ้ราคาไป มาเริ่มกันที่คู่แรกอย่างนาโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างฟิออเรนติน่า คู่นี้เรามาดูกันที่ราคาแฮนดิแคปก่อนนะครับ ตอนนี้ราคาแฮนดิแคปอยู่ที่ นาโปลีต่อ 0.5 ควบลูกนะครับ นาโปลีตอนนี้อยู่อันดับ 3 ของตารางการแข่งขันในลีกของตัวเองนะครับ ส่วนฟิออเรนติน่าอยู่อันดับ 7 นะครับ ผลการพบกันของคู่นี้ 5 นัดหลังสุด คู่นี้ 10 นัดหลังสุด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ เป็นทางด้านนาโปลีที่สามารถเก็บชัยชนะได้มากกว่าทางฟิออเรนติน่า มาดู 3 นัดหลังสุด 3 นัดหลังสุดนาโปลีบุกไปเฉือนเอาชนะฟิออเรนติน่าได้คาบ้านด้วยสกอร์ 1-2 และถัดมานาโปลีก็ยังสามารถบุกไปถล่มฟิออเรนติน่าได้ในสกอร์ 0-2 และกลับกันฟิออเรนติน่ามาเยือนบ้านนาโปลีบ้าง เจอนาโปลีเตะตูดกลับบ้านไปในสกอร์ 6-0 ครึ่งโหลกันเลย มาดูผลแพ้ชนะคู่นี้กันบ้างของราคา 3 นัดล่าสุดที่เคยพบกันมา เป็นทางด้านการชนะราคาทั้งสิ้น มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของนาโปลีหรือทีมเจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุดของทีมนาโปลีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 มาลง detail กันนาโปลีเอาชนะซานโดเรียที่บ้านของตัวเองได้ในสกอร์ 1-0 เรียกได้ว่าเป็นการเฉือนเอาชนะไปได้ ถัดมานาโปลีบุกไปเยือนยูเวนตุสคาบ้าน ยังสามารถเสมอกับยูเวนตุสไปได้ในสกอร์ 1-1 และถัดมานาโปลีเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างสเปเซีย แพ้ให้กับสเปเซียไปในสกอร์ 0-1 ถัดมาเอซีมิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของนาโปลี นาโปลีสามารถเอาชนะเอซีมิลานคาบ้านได้ด้วยสกอร์ 0-1 และสุดท้ายนาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างเอมโปลี นาโปลีถูกเอมโปลียิงเข้าโกล1นัดและจบเกมไป มาดูผลแพ้ชนะของราคากันบ้าง ผลแพ้ชนะของราคาอย่างนาโปลีชนะ 2 แพ้ 3 ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อมาที่ฟิออเรติน่ากันบ้างหรือทีมเยือน ฟิออเรติน่า 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ถ้าเทียบกับทางนาโปลีแล้ว 5 นัดหลังสุดถือว่าใกล้ๆกันไม่ห่างกันมาก มาลง detail กันนะ นัดล่าสุดฟิออเรติน่าบุกบ้านโตริโนเจอถล่มกลับบ้านมา 4-0 ฟิออเรติน่าบุกบ้านเวโรนาตีเสมอกันได้ 1-1 จบไปด้วยสกอร์นี้ ฟิออเรติน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างซัสซาโล จบเกมด้วยสกอร์ 2-2 ฟิออเรติน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างเบเนเวนโต สามารถเฉือนเอาชนะทีมเบเนเวนโตไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 และสุดท้ายฟิออเรติน่าสามารถ ชนะทีมซาเลตินา ไปด้วยสกอร์ 4-0 กลับบ้านไปอย่างเสียใจและเสียน้ำตา มาดูกันที่ผลแพ้ชนะแฮนดิแคปกันบ้าง ผลแพ้ชนะแฮนดิแคปของฟิออเรติน่า เคยชนะอยู่แค่ครั้งเดียว ในนัดที่เจอกับซาเลนติตาน่านอกนั้นจะเป็นการแพ้ไป 3 ครั้งและเสมอ 1 line up ผู้เล่นของคู่นี้ยังไม่เปิดเผยออกมา มีแต่รายชื่อผู้เล่นของนัดที่แล้ว ทางเฮงจะไม่พูดแล้วนะครับ ผลการแข่งขันของ 2 คู่นี้ทางเฮงคิดว่าจะเป็นทางนาโปลีที่สามารถเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองไปได้ เพราะอย่างในช่วงนี้นาโปลี 5 นัดหลังสุดค่อนข้างจะชนะอยู่ตลอดนะครับ ค่อนข้างจะชนะแต่ว่าก็ชนะไม่ขาด แต่ก็ยังจะสามารถชนะราคาแฮนดิแคปในคู่นี้ไปได้ ส่วนฟิออเรติน่าช่วงหลังๆมามีแต่เสมอแล้วก็แพ้นะครับ ทางเฮงเลยคิดว่าทางนาโปลีน่าจะเก็บแต้มไปได้แล้วก็ชนะไปอย่างไม่ยากเย็น กันที่คู่ถัดไปอย่างแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างบิลเบา ราคาของคู่นี้เป็นยังไงกันบ้าง ราคาของคู่นี้เป็นทางเจ้าบ้านแอตเลติโกต่อไปอยู่ครึ่งลูก คู่นี้เพียงชนะก็ถือว่าทำให้สเต็ปไม่ตายแล้วนะครับ มาดูผลการพบกันของ 2 ทีมนี้ 2 ทีมนี้ 5 นัดหลังสุด เป็นทางแอตเลติโกมาดริดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ถือว่าภาษีดีกว่าทางบิลเบาเล็กน้อย ผลการแพ้ชนะราคาในแคปบ้างล่ะ ชนะ 2 แพ้ 2 เจ๊า 1 ผลการแข่งขันของทีมเจ้าบ้าน หรือแอตเลติโกมาดริดเป็นยังไงกันบ้าง 5 นัดหลังสุด 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ถือว่ากลางๆไม่ไปทางชนะหรือทางแพ้ 50-50 กันเลยนะ ทีมนี้ ต่อไปมาลง detail กันสัก 3 นัดย้อนหลัง 3 นัดย้อนหลังแอตเลติโกมาดริดบุกไปเยือนบียาเรอัล เสมอไปได้ด้วยสกอร์ 2-2 แอตเลติโกมาดริดบุกบ้าน CF ราโย จบไปด้วยสกอร์ 0-5 ถัดมา แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างราโยบาเยกาโน สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 เรามาต่อกันที่ราคาแฮนดิแคปของแอตเลติโกมาดริดชนะราคาไป 2 ครั้งแพ้ไป 2 และเจ๊าไป 1 ต่อมาเรามาดูกันที่ทางทีมเยือนกันบ้างอย่างบิลเบา บิลเบา 5 นัดหลังสุดเป็นยังไงกันบ้าง 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ภาษีดูค่อนข้างดีกว่าทางแอตเลติโกมาดริดค่อนข้างมาก แต่เกมล่าสุดของบิลเบา ไปเสมอ อาราเบสคาบ้านมา 0-0 และไปบุกไปเอาชนะทีมมาชาเลอันด้วยสกอร์ 0-2 บุกไปเอาชนะโอซาซูน่าด้วยสกอร์ 1-3 แต่กลับแพ้ให้กับเรอัลมาดริดในบ้านด้วยสกอร์ 1-2 และสุดท้ายแอนติกบิลเบาสามารถเอาชนะเรอัลเบติสด้วยสกอร์ 3-2 เรียกได้ว่าเป็นการเฉือนเอาชนะ มาต่อกันที่ราคาแพ้ชนะแฮนดิแคปผลราคาบิลเบาสามารถเอาชนะราคาไปด้วย 3 ครั้งแพ้ 2 เรามาดูกันที่ line up ว่า line up เขาประกาศออกมาหรือยังกันนะครับ line up คู่นี้ยังไม่ประกาศ line up นะครับทำให้เฮงไม่สามารถดู line up ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาดูจากสถิติย้อนหลังของทั้ง 2 ทีมแล้ว เฮงมองว่าแอตเลติโกมาดริดน่าจะมีภาษีที่ดีกว่าจากทัศนคติของเฮงนะครับ เนื่องด้วยอันดับที่ดีกว่าของตารางอย่างแอตเลติโกมาดริดอันดับ 4 และบิลเบาอยู่อันดับ 9 และผลงานที่พบกันมาก็เป็นทางแอตเลติโกมาดริดที่สามารถชนะไปได้มากกว่าแพ้นะครับ เป็นบิลเบาที่เคยชนะแอตเลติโกได้แค่ 2 ครั้งนะครับ ผลการแข่งขันก็เหมือนกันครับ หลังๆมาแอตเลติโกมาดริดก็สามารถทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ และค่อนข้างยิงขาดด้วย ถ้านับจาก 5 เกมหลังสุด เฮงเลยมองว่าเฮงให้ไปทางแอตเลติโกมาดริดจะสามารถกุมชัยชนะคาบ้านตัวเองไปได้นะครับ และส่งให้แอตแลนติกบิลเบากลับบ้านไปเช็ดน้ำตาตัวเองนะครับ มาต่อกันที่คู่ถัดมาอย่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเป็นลีก FA ครับนะครับ มาดูกันที่ผลราคาที่ประกาศออกมาตอนนี้เป็นทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลต่อไปอยู่ 0.5 ลูก หรือครึ่งลูกถือว่าน้อยมากสำหรับ 2 คู่นี้ลิเวอร์พูลอยู่ที่อันดับ 3 ของลีกตัวเอง ส่วนอาร์เซนอลอยู่ที่อันดับ 4 ของลีกตัวเอง ถือว่าเป็นการแข่งขันที่สมน้ำสมเนื้อ ต่อมาเรามาดูผลการพบกันของ 2 คู่นี้กันบ้าง 5 นัดหลังสุดเป็นยังไงกันบ้าง เป็นฝ่ายลิเวอร์พูลที่สามารถกวาดชัยชนะไปได้ถึง 3 ครั้งเสมอ 2 ครั้ง และยังไม่เคยแพ้อาร์เซนอลมาเลยในช่วง 3 นัด5 นัดหลังสุดที่ผ่านมา มาดูกันที่ผลแพ้ชนะของราคากันบ้าง คู่นี้ที่เจอกันมา 5 ครั้ง สามารถชนะราคาไปได้ถึง 3 ครั้ง และแพ้ไปถึง 2 ครั้ง ถ้ามาดูกันที่ราคาพวกครึ่งลูกกันบ้าง ครึ่งลูกจะมีภาษีที่ชนะ 1 แพ้ 1 ก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็ต้องลุ้นกันเอา แต่เฮงมองว่านัดล่าสุดที่เจอกันมาลิเวอร์พูลสามารถถล่มอาร์เซนอลกลับบ้านไปได้ 4-0 เฮงเลยมองว่ายังไงยังไงรอบนี้ก็ไม่ต่างจากเดิม มาดูผลการแข่งขัน 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ช่วงนี้เป็นอะไรเหมือนเครื่องไม่ติดนะครับ ก็เลยเสมอไปค่อนข้างเยอะหน่อย เรามาดูกันต่อเลยนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างชูสบิลลี่ทาวน์สามารถชนะไปได้ถึง 4-1 ประตู และสามารถชนะราคาแฮนดิแคปไปได้ด้วยนะ ต่อมาลิเวอร์พูลบุกบ้านเชลซีเสมอไป 2-2 และก็ยังสามารถชนะราคาแฮนดิแคปไปได้ด้วย ถัดมาลิเวอร์พูลบุกบ้านเลสเตอร์ซิตี้เป็นทางลิเวอร์พูลที่ต่อไป 1 ลูก แต่กลับกันเลสเตอร์ซิตี้สามารถยิงเข้าโกลของลิเวอร์พูลได้ หรือทำคะแนนได้นั่นเอง เลยทำให้คู่นี้แพ้ไปนะครับ แพ้ทั้งราคาแพ้ทั้งทีม ถัดมาลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้จบไปด้วยสกอร์ 3-3 คาบ้านลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายทีมลิเวอร์พูลที่ต่อไป 1 ลูก คู่นี้แพ้ราคาไปนะครับ และสุดท้ายลิเวอร์พูลบุกบ้านท็อตแนมฮอสเปอร์จบไปด้วยสกอร์ 2-2 คู่นี้เป็นทางทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลต่อไปครึ่งควบ 1 ลูกนะครับ ก็แพ้ราคาไปตามระเบียบ มาสรุปราคากันนะครับ ชนะไป 2 แพ้ 3 นะ มาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอล 5 นัดหลังสุดเป็นยังไงกันบ้าง 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 2 ภาษีใกล้เคียงกัน และเรามาลง detail กัน ครั้งล่าสุดอาร์เซนอลบุกไปบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้กลับบ้านมาอย่างน่าเสียดายนอตติงแฮมฟอเรสต์เฉือนเอาชนะไปด้วยสกอร์ 1-0 และสามารถและแพ้ราคาแฮนดิแคปไปนะครับ เป็นฝ่ายอาร์เซนอลที่ต่อไปครึ่งลูกควบ 1 ลูกนะครับ ถัดมาอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลแพ้คาบ้านไป 1-2 คู่นี้ผมมองว่ายังไงแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ชนะไปนะครับ ราคาก็ถือว่าเจ๊ากันไป ถัดมานอริชซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอล ถูกอาร์เซนอลถล่มคาบ้านไปทั้งหมด 0-5 ชนะราคาไปนะครับ ราคาต่อเพียง 1 ลูก แต่อาร์เซนอลยิงไปทั้งหมด 5 ลูก ถัดมาอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ อาร์เซนอลสามารถตีตั๋วกลับให้ซันเดอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์ 5-1 และสามารถชนะราคาไปได้ด้วยนะครับ สุดท้ายอาร์เซนอลบุกบ้านลีดยูไนเต็ด อาร์เซนอลสามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ 1-3 เรียกได้ว่าถล่มกันเลย และสามารถชนะราคาไปได้ด้วย ทางอาร์เซนอลสามารถชนะราคาไปได้ทั้งหมด 3 ครั้ง เจ๊า 1 แพ้ 1 เป็นภาษีที่ดีกว่าทางลิเวอร์พูลค่อนข้างมาก เรามาดูอัปเดต line up ของทั้ง 2 ทีมนี้กัน ทั้ง 2 ทีมนี้ line up มีมาให้ดูกันนะครับ line up เฮงจะพูดคร่าวๆนะศูนย์มาเริ่มกันที่ลิเวอร์พูลกุนซือของทางลิเวอร์พูลวางหมากมาที่ 4-3-3 เน้นการบุกหน้า 3 ตัวมีใครบ้าง ทาคุมิ มีโฮแบตู มีโดเอโก และมี กองกลางอย่างอเล็ก มีฟาบินโย มีจอร์แดน มีกองหลังอย่างแอนดรู เฟอร์กิล อิบราฮิมา เจมส์ และผู้รักษาประตูตัวสำรองอย่างเขาอินฮิม เคเลเฮอร์ มาอัปเดตตัวผู้เล่นบาดเจ็บและหยุดแข่งกันนะครับ ตัวบาดเจ็บมีทั้งหมด 3 คนสงสัยจะบาดเจ็บอีก 1 เป็น 4 คนนะครับ และไปรับใช้ทีมชาติอีกทั้งหมด 3 คนไม่สบายไป 1 มาดูของฝั่งทีมเยือนกันบ้างอย่างทีมอาร์เซนอล ทีมอาร์เซนอลกุนซือของเขาวางแผนมาที่ 4-2-3-1 นำมาด้วยอเล็กซอง ลากาเซต กลางรุกอย่างบูกาโย เอมิล แกเบรียลนะครับ กลางรับอย่างมาตินกับกรานิตนะครับ และกองหลังอย่างไทเกฮิโรเบนไวนะครับ กาบิเอลนะครับ แล้วก็คีแลน ผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างแบนเลโน มาอัปเดต line up ผู้เล่นที่บาดเจ็บกันนะครับ และหยุดแข่ง มีผู้เล่นรับใช้ทีมชาติถึง 4 คนสงสัยจะบาดเจ็บอีก 2 และหยุดแข่งไป 1 คนนะครับ ภาษีทาง อาร์เซนอลค่อนข้างดีกว่านะครับ แต่เฮงก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลยังจะสามารถเอาชนะอาร์เซนอลในบ้านของตัวเองไปได้นะครับ และก็ยังจะสามารถชนะราคาไปได้ด้วยนะครับ ถึงแม้อาจจะได้สักแค่ครึ่งราคา แต่เฮงก็ยังคิดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะไปได้นะครับ ขั้นต่ำก็คือ 1 ลูกครับ ขั้นสูงคือ 2 ลูกครับ แต่ว่าสูงต่ำเฮงให้ไปทางต่ำนะครับ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายอย่าง AC มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจนัวนะครับ ราคาของ 2 ทีมนี้เปิดมาที่ AC มิลานต่ออยู่ 1.5 ลูกนะครับ มาดูอันดับของทางทีมเจ้าบ้านอย่าง AC มิลานอยู่อันดับที่ 2 ส่วนเจนัวอยู่อันดับลังท้ายที่ 19 เหลือเรียกได้ว่ารองท้ายตารางกันเลยนะครับ ถัดมามาดูผลงานการพบกันของ 2 ทีมนี้ 5 นัดหลังสุดกันบ้าง 5 นัดหลังสุดเป็นฝ่ายทีม เจ้าบ้านนะครับ AC มิลานสามารถเอาชนะเจนัวไปได้ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 มาลง detail กันนะครับ AC มิลานบุกถล่มเจนัวคาบ้านไปด้วยสกอร์ 0-3 และยังสามารถชนะราคาไปได้ด้วย ถัดมา AC มิลาน เฉือนเอาชนะเจนัวไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 แต่ว่าแพ้ราคากันไป ถัดมา AC มิลานสามารถ ตีเสมอ 2-2 อย่างน่าเสียดาย และก็แพ้ราคาไปได้ด้วยนะครับ ถัดมา AC มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจนัว แต่นัดนี้ AC มิลานฟอร์มค่อนข้างแผ่วเลยแพ้ไปที่สกอร์ 1-2 และก็แพ้ราคาไปด้วยเช่นกัน สุดท้าย AC มิลานบุกบ้านเจนัวบ้าง ชนะไปด้วยสกอร์ 1-2 และก็ชนะราคาไปด้วยนะครับ ผลการชนะราคาของ 2 คู่นี้อยู่ที่ 2 ครั้งแพ้ 3 มาดูผลการแข่งขัน 5 นัดหลัง มาดูผลการแข่งขัน 5 นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านอย่าง AC มิลานกันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ภาษีค่อนข้างดีกันเลย มาดูกันที่คู่แรกอย่าง AC มิลานบุกบ้าน AC เวดิสถูก AC มิลานถล่มไปทั้งหมด 0-3 และยังสามารถชนะราคาไปได้ด้วย AC มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่าง AS Roma AS Roma ก็เป็นทีมที่เก่งนะครับ แต่เจอ AC มิลานถล่มกลับบ้านไป 3-1 และยังสามารถชนะราคาไปได้ด้วย ถัดมา AC มิลานบุกบ้านเอมโปลีกันบ้าง จบเกม AC มิลานสามารถชนะไปด้วยสกอร์ 2-4 และยังสามารถชนะราคาไปได้ด้วย ถัดมา AC มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างนาโปลี ครั้งนี้ AC มิลานแพ้คาบ้านไปด้วยสกอร์ 0-1 ถือว่าเป็นการเฉือนเอาชนะไปและแพ้ราคาไปด้วยเลยทันที ถัดมาสุดท้ายนี้ AC มิลาน บุกบ้านอูดิเนเช่ แต่กลับทำได้แค่เสมอ 1-1 ประตู และยังแพ้ราคาไปด้วย เรามาดูอัปเดต 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างเจนัวกันบ้าง 5 นัดหลังสุดของเจนัวชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ภาษีแย่กว่า AC มิลานค่อนข้างเยอะเลยนะครับทางฝั่งเจนัวเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างสเปเซีย ก็แพ้ให้กับสเปเซียคาบ้านไป ด้วยการเฉือนเอาชนะด้วย 0-1 และแพ้ราคาไป เจนัวบุกบ้านซาสโล เจนัวก็ทำได้แค่เสมอด้วยสกอร์ 1-1 และก็ชนะราคาไปด้วย เพราะทางซันเซาโลเป็นฝ่ายที่ต่อ เจนัวเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างอาตาลันตาเสมอไปที่สกอร์ 0-0 ถือว่าชนะ ราคาไป ถัดมาเจนัวบุกบ้านลาซิโอแต่ถูกตีตั๋วกลับจากลาซิโอไปทั้งหมด 3-1 และก็แพ้ราคาไป ถัดมา เจนัวเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างซาเลนิตาน่า สามารถเฉือนเอาชนะซาเลนิตาน่าไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 และก็ชนะราคากันไป เรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ line up ของทั้ง 2 ทีมตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยมานะครับ แต่ทั้ง 2 ทีมเฮงมองว่า AC มิลานจะสามารถเอาชนะเจนัวไปได้อย่างง่ายดายและก็ยืดอก รับชัยชนะไปได้เลยนะครับ อย่างทาง AC มิลานผลงานที่ค่อนข้างดีกว่าใน 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมา ถ้าเทียบกับทางเจนัวแล้วเจนัวยังชนะแค่ครั้งเดียว และเสมอ 2 ครั้ง แพ้ไปอีก 2 ครั้ง แต่กลับกัน AC มิลานสามารถเก็บแต้มได้ถึง 3 นัด เสมอไป 1 นัด และแพ้ไป 1 นัด ภาษีทาง AC มิลานค่อนข้างดีกว่า และเล่นในบ้านของ AC มิลานเองด้วย ทั้งขวัญกำลังใจให้กับนักเตะหรือผู้เล่น เฮงยังไงก็มองว่า AC มิลานจะ สามารถเก็บชัยไปให้กับท่านผู้ชมได้อย่างแน่นอน กันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลสุดมัน กับผมเฮงเฮงบอลเต็ง ในวันที่ 13 มกราคม มาสรุปทัศนะที่เฮงให้ไปทั้งหมดนะครับ อย่างคู่แรกลิเวอร์พูล ปะทะอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลเฮงมองว่า ลิเวอร์พูลแน่นอนลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลแน่นอน ชนะอาร์เซนอลแน่นอนครับในเกมนี้ ถัดมาแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างบิลเบา เฮงก็ยังมองว่า เป็นฝ่ายทีมเจ้าบ้านที่ชนะเหมือนกันเหมือนทางลิเวอร์พูล ถัดมานาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างพิออเรติน่าเฮงก็มองว่า นาโปลีจะสามารถเก็บชัยไปให้แฟนบอล หรือทางแฟนบอลทางบ้านของตัวเอง เพราะตัวเองเป็นทีมเจ้าบ้าน ได้ดีใจกันอย่างแน่นอน เฮงจะให้ไปทางนาโปลี และสุดท้าย AC มิลานปะทะเจนัว เฮงก็ยังมองว่าทีมเจ้าบ้านเหมือนกัน ที่จะสามารถเก็บชัยไปให้แฟนๆของทีมเจ้าบ้านตัวเองได้ดีใจกัน ทางวันนี้เฮงให้ไปทางเดียวเลยคือทีมเจ้าบ้านทั้งหมดนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอล ส่วนใคร ที่อยากได้ตัวเน้นเต็ง VIP สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @heng789 วันนี้เฮงก็ขอลาไปก่อน พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ